ที่เป็นช่างภาพอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้ครับ ถ่ายงานอีเวนต์ต่างๆนะครับคอนเสิร์ตนะครับมันทำให้กล้องของเราเนี่ยเสียหายได้ด้วย สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นช่างภาพอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้ครับเวลาไปถ่ายงานอีเวนต์ต่างๆนะครับคอนเสิร์ตนะครับหรือว่าแม้กระทั่งงานข่าวนะครับงานสารคดีต่างๆเนี่ยเรามักจะมีโอกาสเจอไฟบางประเภทที่มีผลต่อภาพของเราและเกิดความเสียหายต่อกล้องของเราได้นะครับไฟที่ว่าที่ผมกำลังจะบอกคือไฟเลเซอร์นั่นเองครับเพื่อนๆซึ่งบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเจอตามผับต่างๆที่เขายิงออกมาเพื่อให้เกิดแสงสีสันต่างๆนะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราจะเจอผู้ร่วมชุมนุมต่างๆเนี่ยเขายิงแสงสีแบบที่เป็นเลเซอร์ออกมานะครับเพื่อป้องกันการถ่ายภาพนั่นเองครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งคือนอกจากเราจะไม่ได้ภาพแล้วนะครับสองคือมันทำให้กล้องของเราเนี่ยเสียหายได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะ Image Sensor นั่นเองครับวันนี้ผมมีทางแก้กับปัญหานี้ที่เกิดขึ้นครับเพราะผมไปเจอมาผมต้องรีบมาบอกเพื่อนๆเลยมันคือตัวฟิลเตอร์นะครับยี่ห้อ Kase นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ Wolverine นะครับแต่ว่าเขาออกแบบมาพิเศษเป็นฟิลเตอร์ Anti Laser นะครับตัวนี้มันเคลือบ multi-coat มากกว่า 26 ชั้นทำหน้าที่หักเหแสงของแสงเลเซอร์ไม่ให้ตกกระทบลงบนตัวเซ็นเซอร์โดยตรงดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยลดอาการจ้าของภาพนะครับภาพที่บันทึกได้เนี่ยยังคงเก็บรายละเอียดได้บางส่วนนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าอาจจะไม่ 100% เต็มนะครับแต่ว่ามันยังดีกว่าเราไม่มีตัวนี้ปกป้องนะครับและที่สำคัญคือมันปกป้อง Image Sensor ของเรานะครับไม่ให้เกิดอาการไหม้หรือไม่ให้เกิดอาการ Dead Pixel นั่นเองครับเพื่อนๆไปดูตัวอย่างดีกว่าว่าหลังจากทดสอบมาแล้วเนี่ยภาพที่ได้นะครับก่อนและหลังการทดสอบเนี่ยมันเป็นยังไงกันครับจากที่เพื่อนๆเห็นนะเราสังเกตเห็นได้เลยว่าแสงเนี่ยมันถูกสะท้อนออกนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดเปลวไฟนะครับหรือความร้อนที่ด้านอีกด้านหนึ่งของตัวไม้ขีดดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจเลยว่าตัว Image Sensor นะครับจะไม่เสียหายจากการที่เราโดนแสงเลเซอร์ยิงเข้ามาที่ด้านหน้าของตัวเลนส์เรานั่นเองครับและนอกจากนั้นด้วยความที่ซีรีส์นี้มันเป็น Wolverine Series ผมบอกไปคือมันเป็นซีรีส์ที่ออกแบบมาเพื่อให้ฟิลเตอร์เนี่ยกันแตกนั่นเองครับดังนั้นเพื่อนๆจะใช้งานแบบสมบุกสมบันทำได้เต็มที่เลยครับเพราะว่ามันกันแผ่นตกแตกนั่นเองครับและนอกจากนั้นมันยังเป็นระบบแม่เหล็กด้วยใช้งานในการติดตั้งได้ง่ายมากนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับตัวฟิลเตอร์ Kase นะครับสามารถสอบถามได้ที่ Line ID นะครับ @cameramaker ครับหรือว่าทิ้งคำถามไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตามมาตอบให้นะครับและจะตามมาทดสอบให้นั่นเองครับบอกเลยว่าจะออกทริปที่ไหนนะครับพกฟิลเตอร์ Kase ไปด้วยอุ่นใจครับเพื่อนๆ